สวัสดีค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาชมต้นเยลลี่นะคะ อันนี้เป็นกิ่งปักชำนะคะ ปักชำเยลลี่ยังไงให้รอด แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่ากิ่งนี้เป็นกิ่งปักชำจริงๆนะคะ และโคนต้นตายแล้ว เนี่ยโคนต้นเนี่ยเห็นไหมเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย เนี่ย โคนต้นตายนะคะ นี่ค่ะ แต่เขารอด รอดเพราะอะไร รอดเพราะเขามีรากอากาศ ถ้าเป็นกิ่ง ปักชำแล้วเขาไม่มีรากอากาศเนี่ย โดยปกติจะชำนานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเขามีรากอากาศแบบนี้ เห็นไหมตัวโคนเนี้ยเราสามารถเอามา ชำลงกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดได้เลย ขอแค่รากเขาลงดินแบบนี้เขาจะรอดนะคะ เห็นไหมพื้นที่สีเขียวๆเขามีอยู่แค่นี้ประมาณนิ้วเดียวเองนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยแค่นี้นิ้วเดียวจริงๆ พื้นที่รอดของกิ่งนี้นะคะ นอกนั้นข้างบนนี้ก็ตาย แรกๆของการปักชำนะ นี่ไปซื้อน้ำยามาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมไม่ให้ฝนมันลงเนี่ยนะคะ สรุปแล้วก็กิ่งนี้ตายทั้งหมดนะ แต่เขาก็รอดนะคะ เนี่ยค่ะ พอรอดปุ๊บกิ่งมันก็จะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้เขามีรากอากาศ อันนี้นี่ชำมานานแล้วนะคะ น่าจะเลย3เดือนนะคะ แรกๆก็คือเขาเหี่ยวตายไปหมดแล้ว แต่เราเห็นว่าเขามีรากอากาศเราก็เลยเก็บเอาไว้ ไม่ทำอะไร แล้วก็วางไว้บนกระถางนะคะ นี่ค่ะ นี่รากเขานะคะ พอเราชำมาแล้วก็วางไว้แบบนี้ นะคะ วางไว้ รดน้ำ อันนี้เขาเปียกฝนปกตินะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเปียกฝนปกติก็เลยไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็แห้งนิดนึงเพราะว่าฝนมันไม่ได้ตกนะ เนี่ยค่ะ เขาก็อยู่รอดอยู่ได้นะคะ แต่เนื่องจากเขาไม่ได้โดนน้ำท่วมนะ เขาก็เลยไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวรากอากาศจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าลองเอาไปตัดปักชำดู มีโอกาส สูงในการรอดนะคะ ถ้าอยากจะปักชำนะแต่ในกรณีที่ปักชำโดยไม่มีรากอากาศถามว่ารอดไหม รอดนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้นี่ปักชำกิ่งเยลลี่เอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่ปักชำอย่างนี้เราต้องเด็ดใบทิ้งทั้งหมดนะคะ เนี่ย เด็ดใบทิ้งทั้งหมดเลย ตัวนี้ข้างล่างจะไม่ค่อยมีรากอากาศนะคะ เราปัก อันนี้นี่ปักลงไปค่อนข้างลึกพอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็รออย่างเดียวรอเขาแตกยอดใหม่ถ้าแตกโดยปกติของเยลลี่เขาจะแตกยอดใหม่ก่อนรากอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็รอเขาไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งนะคะพอถ้าโคนต้นไม่เน่า ยอดดีตัวนี้รอดนะคะ แห้งๆก็รอดนะนี่เคยปักชำอยู่อีกฝั่งหนึ่งนานๆรดน้ำทีหนึ่งแต่อันนี้เพิ่งปักไม่นานนะคะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ ยังไม่มีรากนะคะ เนี่ยค่ะแต่เขาไม่ตาย เห็นไม่แน่ใจนี่คือตุ่มๆนะคะ กำลังจะออกราก พวกตุ่มๆแต่เราไม่เป็นไรเราก็ ปักไปเหมือนเดิมที่รู้ว่ามันไม่เป็นอะไรเพราะอะไร ยอดมัน ดูเหี่ยวๆเฉาๆแต่ยังไม่ได้สดเท่าแบบนี้ นะคะ อันนี้นี่ไม่มั่นใจว่ามีรากแล้วหรือยัง อันนี้ปักไปค่อนข้าง ลึกพอสมควร รากมานิดเดียวนะคะ ไม่มั่นใจว่าจะขาดหรือเปล่า รากมาแล้วนะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ รากมาแล้วจริงๆต้นนี้ นะคะ อันนี้รากมาแล้วจริงๆนี่นะคะ ปัก นี่ปักแบบแดดร้อยนะเนี่ยค่ะไม่มีสแลนไม่มีอะไรเลยโดนฝนโดนลมปกติโดนพายุปกติเลยนะคะในการปักชำมะนาวทั่วไป แต่ต้องริดใบออกอันนี้นี่ไม่ริดใบออกนะคะถ้าริดใบออกจะช่วยให้ ต้นของเขาออกรากได้ไวขึ้น นะคะ เอาไว้แค่นี้ก็พอ นะคะถ้าตายก็ตายรอดก็รอดนะคะต้นเยลลี่เราไม่ต้อง เขาเรียกว่า ไม่ต้องประคบประหงมเขามากอะค่ะ ปล่อยปักปักไปเขาก็ เนี่ยค่ะรอดจริงๆง่ายไหมอะ นี่ส่งให้ใครดูก็ง่ายนะ แต่ไม่ต้องไปอบไม่ต้องทำอะไรอะค่ะแค่ปักธรรมดานี่แหละรอด นะคะวันนี้นี่ก็ นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการปักชำเยลลี่นะคะอันนี้เขาไม่ค่อยมีรากนะแต่ว่าเราปักชำแบบนี้เห็นไหมมันไม่ได้ตายโคนไม่ได้เน่าชื้นแล้วมันเน่า นะคะเยลลี่อ่ะต้องปรับแบบแห้งๆนิดนึงนะคะอย่าชื้นอย่าแฉะมากนะคะอันนี้สำหรับนุ้ยนะแต่สำหรับบางท่านเขาอาจจะมีเทคนิคอย่างอื่นนะคะในการชำเยลลี่นะคะวันนี้นี่ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ